เนี่ยเราลองจิ้มตรงนี้สิ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราลองสีฟ้าสีฟ้า เฮ้ยเป็นสีฟ้าเลยเนี่ยเราลองสีเขียวบ้างเดี๋ยวจะหาว่าโม้ นี่เป็นสีเขียวแล้วนะคะ Lenovo e-Color Pen ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปจิ้มวัตถุอันไหนนะคะ ก็สามารถดูดสีตรงนั้นมาใช้งานได้ทันทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ Lenovo YOGA Duet 7i เครื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะใช้งานเป็นแบบรูปแบบ notebook แบบนี้ หรือว่าจะพับตัวเครื่องนะคะ แล้วดึงออกมาใช้งานเป็นแบบ Tablet ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ NotebookSPEC ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็พักนี้เนี่ยเราเจอกันบ่อยหน่อย แน่นอนว่าทุกครั้งที่เจอนะคะแอมจะต้องมี notebook รุ่นบางเบานะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานดูหนังฟังเพลงมาฝากเพื่อนๆทุกคนแน่นอน วันนี้นะคะแอมก็ไม่ได้มาตัวเปล่าแอมพกนี่มาด้วยนะจ๊ะ ก็คือ Lenovo YOGA Duet 7i เครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับความ 2 in 1 มากๆ อย่างที่แอมบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าจะใช้งานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะถอดมาใช้งานแบบ Tablet ก็ได้ แน่นอนว่าเครื่องนี้ตอบโจทย์หลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การพกพา การทำงานออฟฟิศทั่วไปนะคะ รวมทั้งตัวนี้เนี่ยยังเน้นในเรื่องของการกราฟิก และแอบเล่นเกมได้เบา ๆ ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวพร้อม ๆ กันเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยแอมขอพูดถึงเรื่องของการดีไซน์ก่อน ตัวนี้นะคะมีการออกแบบดีไซน์ที่สวยนะคะ ดูพรีเมียมมากๆนะคะ น่าจะถูกใจผู้หญิงหลาย ๆ คน หรือว่าผู้ชายที่ชอบความแบบเรียบหรูดูดีนะคะ ก็น่าจะถูกใจตัว notebook ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ เริ่มแรกนะคะมาดูกันที่น้ำหนักก่อนเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานข้างนอกเนี่ยสบายมากๆ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยเบามาก แล้วตัวเครื่องจริง ๆ แล้วเนี่ยบางเบามากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาประกอบร่างรวมกันอยู่แบบนี้ ร่วมกับตัวคีย์บอร์ดแบบนี้นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1.1 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าเป็น notebook ที่เบามากๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆนะคะ แยกออกมาแบบนี้พับปุ๊บ ดึงออกมาปุ๊บ น้ำหนักของเขานะคะจะเหลือเพียงแค่ 800 กรัมเท่านั้น ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากขึ้น อย่างกรณีที่บางวันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะใช้คีย์บอร์ด พกไปแค่ตัว Tablet แบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยออกไปข้างนอกได้แบบชิลๆมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบกอะไรเยอะนะคะ แล้วก็สามารถทำงานได้เหมือนกับฟีเจอร์เต็มๆแบบที่มีคีย์บอร์ดอยู่ด้วยทีนี้เรามาดูกันที่ขนาดหน้าจอของตัวนี้นะคะ ขนาดหน้าจอของตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 13 นิ้ว ซึ่งจอ 13 นิ้วแอมมองว่าเป็นขนาดที่พอดีมากสำหรับ notebook ที่เราจะใช้ในการทำงานในชีวิตปัจจุบันปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเล็กกว่านี้เนี่ยเราจะต้องใช้การเพ่งในการจ้องจอ มันทำให้เกิดอาการปวดตาเมื่อยล้าตาได้ ขนาดเท่านี้กำลังพอดีแล้วก็สบายตามากๆนะคะ อาจจะดูใหญ่สำหรับในโหมดการใช้งาน Tablet สักหน่อย แต่ว่าถ้ามาเสียบเป็น notebook เนี่ยขนาดนี้แอมว่า perfect สุดๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอเป็นแบบ IPS นะคะ สีสันแอมมองว่าฉูดฉาดสวยงาม ตัวนี้มาพร้อมกับจอที่ค่อนข้างสวยนะคะ ความละเอียดของจอเขาจะอยู่ที่ระดับ 2K นะคะ สัดส่วนของหน้าจอนะคะจะอยู่ที่ 16:10 นะคะ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่เหมาะกับการรองรับคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์แนวนอน คอนเทนต์แบบยาว อย่างเช่นเพื่อนๆเอาไปดู YouTube เนี่ยแอมรับรองเลยว่าฟินมากแน่นอน เพราะว่านอกจากจะมีขนาดหน้าจอที่ยาวแล้วก็ใหญ่พอดีสายตาแล้วนะคะ ยังมาพร้อมกับสีสันที่สวยงามมากๆอีกด้วย แน่นอนว่าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโหมดที่เป็น Tablet mode นะคะ หน้าจอของเขารองรับการสัมผัสอยู่แล้วนะคะ สัมผัสได้แบบรวดเร็วว่องไวมากๆ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยบริเวณข้างบนเนี่ยจะมีตัวกล้องอยู่ด้วย ตัวกล้องมีมาให้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะ บริเวณกล้องหน้ารองรับการใช้งาน Windows Hello ด้วยนะคะทำให้การใช้งานตัวเครื่องนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะทีนี้พอเราเสียบเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ารูปร่างของเขาเนี่ยเหมือนกับ notebook ปกติทั่วไป แต่ความพิเศษกว่านั้นคือเขาจะมาพร้อมกับขาด้านหลังนะคะ ที่ทำให้เราสามารถกางระดับ notebook ได้หลายระดับด้วยกัน กางได้สูงสุดนะคะจะอยู่ที่ 270 องศาแบบนี้นี่ อันนี้คือกางแบบ max สุดเลยนะ แล้วก็แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยถนัดจะใช้งานแบบไหน ถ้าเกิดว่านอนใช้งานก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานบริเวณตรงโต๊ะนะคะ แนะนำว่ากางสักประมาณเนี้ยเนี่ยกำลังพิมพ์งานโอเคเลย ตัวนี้มาพร้อมกับระบบลำโพงนะคะที่เป็น Dolby Atmos นะคะ ช่วยเสริมในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบเสียงของตัวนี้ค่อนข้างดี แต่มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือตัวนี้ลำโพงจะไม่ได้ดังมากนะคะ ไม่ได้ดังมากเท่ากับ notebook รุ่นอื่นๆ แต่ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอมให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูภาพและเสียงแบบเต็มๆพร้อมๆกันเลยค่ะ
넌 언젠가부터 신경 보이지 같이 보여 더 이상 못 참겠어 너의 유혹에 섞인 건 Black Mamba.
นอกจากโดยรวมโดยรอบของตัวเครื่องที่อยู่บริเวณหน้าจอนะคะ จะมีลำโพงอยู่แล้วนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะจะมีพวกพอร์ตต่างๆ ถูกยกมาไว้บริเวณหน้าจอเลย เพราะว่าที่ส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะคะ เน้นในเรื่องของการต่อแยกอย่างเดียวเท่านั้น ทีนี้เรามาไล่ดูทีละพอร์ตกันดีกว่าว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะพอร์ตการใช้งานเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ลักษณะของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับ Tablet มากๆนะคะ แล้วก็มีพอร์ตนะคะที่เป็นพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB Type C มาให้ด้วยนะคะ อีกฝั่งนะคะอีกด้านหนึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นพอร์ตนะคะ USB Type C มาให้ 2 พอร์ตด้วยกัน ซึ่ง 2 พอร์ตที่อยู่บริเวณนี้นะคะจะรองรับ USB PD ด้วยนะคะ รองรับการชาร์จเร็ว ถ้าใครอยากได้การชาร์จเร็วแบบสุดๆเนี่ยก็สามารถไปซื้ออะแดปเตอร์ตัว PD มาต่อเพิ่มได้กับ 2 พอร์ตนี้นั่นเอง แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรติดตัวเครื่องมาให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าดูคอนเทนต์ต่างๆบน Tablet แบบนี้นะคะ ในโหมดที่เป็น Tablet mode เนี่ยเสียบหูฟังนะคะ ก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะเป็นช่องที่เราเอาไว้ใส่ micro SD card จริงๆ เครื่องนี้ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากจะใส่เพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับการใช้งานคีย์บอร์ดร่วมกับตัว notebook ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้ 2 ฟีเจอร์ด้วยกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือการเสียบลงไปตรงๆแบบนี้ เสียบได้แบบง่ายดายมากๆ แล้วก็แข็งแรงไม่หลุดไม่ร่วงง่ายๆ แน่นอนนะคะ รับรองว่าแข็งแรงแบบสุดๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการแยกการใช้งานแบบนี้นะคะ แยกออกมาจากกันแบบนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธด้วย ตัวคีย์บอร์ดนะคะก็บางเบาแล้วก็มีน้ำหนักเบามากๆนะคะ ด้านข้างตัวคีย์บอร์ดตรงนี้นะคะ จะมีเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดสำหรับการใช้ในการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเองเนาะ ตัวคีย์บอร์ดของเรานะคะ มาพร้อมกับความบางเบาอย่างที่แอมบอกนะคะ ข้างหน้า clean และ clear แล้วก็สวยมาก มีระยะห่างระหว่างแป้นพิมพ์ทำให้เราเนี่ยพิมพ์ได้แบบสะดวกมากขึ้น ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับผ้าทำให้ด้านหลังเนี่ยมันดูพรีเมียมมากขึ้น เมื่อประกบกับตัวเครื่องและถือออกไปข้างนอกเนี่ยจะดูสวยแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ทีนี้คีย์บอร์ดของเราเนี่ยสามารถปรับไฟได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือระดับที่เราปิดเอาไว้ไม่มีไฟนะคะ ระดับไฟแบบน้อย แล้วก็ระดับไฟแบบมากนั่นเอง แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็ลองปรับให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองนั่นเอง ส่วนตัวของแอมนะคะ ชอบแบบสว่างๆมากสุดนะคะ เพราะว่ามองแป้นไม่ค่อยเห็นนะคะ อายุเยอะแล้ว <laughs> และไฮไลท์สำคัญใน Product Review ในวันนี้ก็คือ Lenovo e-Color Pen ตัวนี้นะคะ อันนี้คือส่วนที่แอมชอบมากที่สุด ในส่วนที่รีวิวทั้งหมดในวันนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดรูปมากๆ ปากกาตัวนี้มีความพิเศษมากกว่าปากกาที่เราเอาไว้เขียนทั่วไปบน notebook หรือว่า Tablet ทั่วๆไปนะคะ ก็คือฟีเจอร์การใช้งานที่ให้มาพร้อมปากกาตัวนี้ค่อนข้างเด่นมากๆ อย่างที่โชว์ไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ปากกาตัวนี้สามารถใช้งานได้ 2 โหมดด้วยกันนะคะ โหมดที่เป็น Windows Mode เราสามารถใช้ปากกาตัวนี้ในการวาดเขียน แล้วก็เป็น shortcut ต่างๆ เช่น การกดลงไปเพื่อแคปหน้าจอนั่นเองเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่จริงๆทำได้หลากหลายมากมายกว่านั้นอีกนะคะ โหมดที่ 2 ก็คือในโหมดที่เป็น Color Mode นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นปากกาที่เอาไปดูดสีวัตถุต่างๆ เพื่อมาใช้งานได้ทันทีนะคะ ดูดสีได้แบบเที่ยงตรง ที่สำคัญนะคะ สีที่ดูดมาเนี่ยมีความเที่ยงตรงในระบบสีต่างๆ แบบครอบคลุมมากๆ ใช้งานง่ายมากเลย ดูดปุ๊บติดปั๊บ ดูดปุ๊บติดปั๊บนะคะ น่าจะถูกใจสายกราฟิกหลาย ๆ คนนะคะ หรือว่าใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็ไหนๆซื้อ notebook มาแล้ว แถมเป็นโหมด Tablet มาให้ด้วยแล้ว มีปากกาแล้วนะคะ ก็ต้องเอาไปใช้วาดรูปสักหน่อย รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ปากกาตัวนี้นะคะ สามารถชาร์จไฟผ่านพอร์ต USB Type C โดยสามารถใช้อะแดปเตอร์ที่แถมมาจากตัวเครื่องเนี่ยเสียบชาร์จได้เลยนะคะ สัก 2-3 วันค่อยชาร์จสักครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องชาร์จทุกวันก็ได้ ทีนี้ feeling ของการใช้งานปากกาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขณะที่เราเอามาขีดเขียนหรือว่าวาดรูป แอมมองว่าเขาตอบสนองกับการขีดเขียนได้แบบรวดเร็ว response ได้เร็วมาก แล้วก็ความนุ่มของหัวปากกาเนี่ยดีมาก น่าจะถูกใจคนที่ชอบขีดเขียนต่างๆ หรือว่านำมาใช้งานในการวาดรูปนั่นเองนะคะ ทีนี้ฟีเจอร์ที่ชอบที่สุดอีกอย่างหนึ่งของตัวปากกาตัวนี้นะคะ นั่นก็คือการรองรับการใช้งานมือซ้ายและมือขวาสามารถปรับตั้งค่าได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแอบเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายแล้วมีปัญหากับการใช้งานปากกาบน Tablet มากๆ เพราะว่าเวลาเราเขียนด้วยมือซ้ายเนี่ยแอปต่างๆ มันจะลั่นขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ยใช้งานไม่สะดวก แต่ว่าในเครื่องนี้เขามีโหมดให้เราปรับใช้งานด้วยนะคะ ก็คือเราใช้เป็นโหมดที่เป็นมือซ้ายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะ smooth มากขึ้น ไม่มีแอปต่างๆ เด้งขณะที่เราขีดเขียนนั่นเองสำหรับสเปคของ Lenovo นะคะ Yoga Duet 7i เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับสเปคที่มี 2 สเปคด้วยกันนะคะ สเปคแรกนะคะเป็น Intel Core i7 แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะเป็นรุ่น Intel Core i5 แต่ว่ารุ่นที่แอมได้มาตัวนี้นะคะก็คือ Max เลยนะคะเป็น Intel Core i7 นะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM on board 16 GB นะคะไม่สามารถเพิ่ม RAM ได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน่วยความจำภายในที่เป็น SSD ขนาด1 TB อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคิดว่ามันไม่พอใส่ micro SD card เพิ่มเข้าไปได้นะคะ มีช่องเสียบมาให้ด้านข้างตรงนี้ ซึ่งในการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ในสเปคที่เป็น Intel Core i7 เนี่ย ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปท่องเว็บนะคะ ท่องโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube ต่างๆ คือมันทำงานได้สบายๆอยู่แล้ว สลับหน้าจอไปมาระหว่างการทำงานกับการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้คือไม่มีปัญหาทำงานได้แบบดีเยี่ยมมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะสำคัญมากที่สุดสำหรับน้องๆที่ตั้งใจจะซื้อไปใช้งาน นอกจากเน้นในเรื่องของการกราฟิกแล้วต้องใช้ในเรื่องของการทำงานทั่วๆไปด้วย ตัวนี้มาพร้อมกับ Microsoft แบบฟรีด้วยนะจ๊ะ คือตัวนี้เข้ามาพร้อมกับ Microsoft ที่เป็น Microsoft Home แล้วก็ Microsoft Student นะคะ รองรับการอัปเดตตลอด มีติดตัวเครื่องมาให้เรียบร้อย เพื่อนๆไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มนะคะ รองรับการใช้งานทั้ง Word Excel PowerPoint เปิดเครื่องปุ๊บใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ขอแอบแตะในเรื่องของการเล่นเกมนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆ แอบเอาเครื่องนี้ไปลองเล่นเกมมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกมแบบพวก Genshin แบบพวก Open World ที่เป็นเกมออนไลน์อะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้เล่นได้แบบสบายหายห่วงไม่มีปัญหานะคะ เล่นเกมได้โอเคมากๆ หรือว่าถ้าเป็นเกมที่เป็นเกมแบบมีการปรับตั้งค่าหลาย ๆ รูปแบบ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Dota อันนี้ไปลองเล่นมานะคะ ถ้าจะให้เหมาะสมกับเครื่องนี้นะคะ จะต้องมีการปรับเล็กน้อย ก็คือปรับความละเอียดลดลงมานะคะ เหลืออยู่ที่ 1440x 900 นะคะ แล้วก็ปรับการ render อยู่ที่ระดับ 2 frame rate นะคะ จะเล่นได้อยู่ที่ประมาณ 30 frame rate นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็เล่นได้แบบลื่นไหลดีในสเปคที่เป็น Intel Core i7 ตัวนี้นั่นเองนะคะ รับรองว่าเล่น Crystal Maiden แล้วเอาติไม่ว่าวแน่นอนสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่นะคะ อย่างที่มีแตะไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าใช้งานได้ยาวนานสำหรับเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้ใช้งานได้ยาวนานจริงๆ ถ้าใช้งานในการพิมพ์งานทั่วไป ไม่ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะหรือว่าไม่ได้ใช้งานกราฟิก อย่างเช่น Photoshop ต่างๆ ในการทำงานเป็นเวลานานนะคะ ใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่าถ้ามีการทำงานที่หนักขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ราวๆ 6-10 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะคะ ราคาของตัว Lenovo Yoga Duet 7i เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับ 2 สเปค ก็ต้องมาพร้อมกับ 2 ราคาเช่นเดียวกันนะคะ ในรุ่นที่เป็นสเปค Intel Core i5 นะคะ จะมากับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,990 บาทนะคะ ส่วนรุ่นแบบนี้ที่แอมใช้อยู่ Intel Core i7 นะคะ จะมาพร้อมกับราคา 45,990 บาทนะคะ แอมมองว่า notebook ตัวนี้ไม่ใช่ notebook ในระดับเริ่มต้นแล้วแหละ แต่ว่าเป็นคนที่ต้องการ notebook นะคะในระดับที่ให้ความพรีเมียมรวมทั้งทำงานได้หลากหลายมากๆ มาพร้อมกับ Windows นะคะติดตัวเครื่องมาให้แล้ว รวมทั้งมี Microsoft ติดตัวเครื่องมาให้ด้วย ที่สำคัญเน้นในเรื่องของการใช้งานกราฟิกเนี่ยตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ ปากกาก็อัจฉริยะนะคะทำได้หลากหลาย น่าจะถูกใจทั้งวัยทำงานและก็วัยเรียนที่เน้นในเรื่องของการใช้งานกราฟิกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการรีวิว Lenovo Yoga Duet 7i เครื่องนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากจะมาสอบถามแอมเกี่ยวกับเครื่องนี้นะคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เดี๋ยวแอมจะเข้าไปตอบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ใน Channel NotebookSPEC ให้ด้วยถ้าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะ เดี๋ยวนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วก็ Subscribe ไว้จะได้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า เดี๋ยวจะมารีวิวบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ